ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา ระบบ เอฟ เอ็ม ความถี่ เก้าสิบสอง เมกะเฮิรตซ์
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง พบกับรายการภาษาญี่ปุ่น กับเรื่องของเมืองไทย ชุดร้านค้าของไทย ดิฉันปานเสกอาทรธุรสุข
สวัสดีค่ะ ชโลธรเลี้ยวชวลิตค่ะ
วันนี้เป็นตอนที่ ยี่สิบแปด นะคะ เรื่องร้านขายเครื่องใช้ไฟฟ้า ตอนที่หนึ่งค่ะ
ร้านขายเครื่องใช้ไฟฟ้า ภาษาญี่ปุ่นจะนำคำว่า ไฟฟ้า เดงกิ เดงกิ มาต่อกับคำว่าร้านค้า ยะ ยะ เป็น เดงกิยะ เดงกิยะ นะคะ
เครื่องใช้ไฟฟ้ามีหลายอย่างนะคะ ทั้งโทรทัศน์ ตู้เย็น พัดลม แต่ตอนนี้จะพูดถึงโทรทัศน์นะคะ
โทรทัศน์หรือทีวี ภาษาญี่ปุ่นพูดว่า เทเลบิ เทเลบิ ถ้าเป็นทีวีจอแบนจะเรียกว่า อุซึกาตะเทเลบิ อุซึกาตะเทเลบิ
ถ้าเป็นทีวี แอล ซี ดี ล่ะคะ
ทีวี แอล ซี ดี ภาษาญี่ปุ่นจะใช้คำว่า เอกิโชเทเลบิ เอกิโชเทเลบิ เวลาเปิดปิดทีวีก็มีรีโมทด้วยนะคะ สำหรับรีโมทภาษาญี่ปุ่นพูดว่า ริโมคง ริโมคง
คุณผู้ฟังคะ ได้คำศัพท์เกี่ยวกับทีวีไปหลายคำแล้วนะคะ ตอนนี้เราไปเข้าสู่บทเรียนกันดีกว่าค่ะ ก่อนฟังบทสนทนาที่หนึ่ง มาทำความรู้จักกับคำศัพท์กันก่อนค่ะ ทีวีจอแบน
薄型テレビ、薄型テレビ。
แบบใหม่ล่าสุด
最新型、最新型。
ทุกแบบ
各種、各種。
เชื่อมต่อ
接続、接続。
ฟ้าผ่า
雷、雷。
เสีย ชำรุด
壊れる、壊れる。
มาจากคำเต็มว่า
壊れます。
โอกาส
機械、機械。
จอใหญ่
大画面、大画面。
เน้นให้ความสำคัญ
こだわる、こだわる。
มาจากคำเต็มว่า
こだわります。
ห้องรับแขก
リビング、リビング。
ความกว้าง
幅、幅。
ความหนา
奥行き、奥行き。
กระทัดรัด
コンパクト、コンパクト。
เครื่องอัดบลูเรย์
ブルーレイレコーダー、ブルーレイレコーダ
อัดวิดีโอ
ー。録画、録画。
หน่วยความจำมาก
大容量、大容量。
ภาพมีความละเอียดสูง
高画質、高画質。
ภาพเคลื่อนไหว
動画、動画。
หน่วยความจำ
記憶容量、記憶容量。
แก้ปัญหา
解決、解決。
ปุ่ม
ボタン、ボタン。
จำเป็น
必要、必要。
ละเอียด
丁寧、丁寧。
อธิบาย
説明、説明。
ฟังบทสนทนาที่หนึ่ง เรื่อง ร้านขายเครื่องใช้ไฟฟ้า ตอนที่หนึ่งกันเลยค่ะ อิราชัยมาเซ ยินดีต้อนรับค่ะ
こんにちは。今は薄型テレビはどんなのがありますか？สวัสดีค่ะ มีทีวีจอแบนแบบไหนบ้างคะ
当店は最新型の液晶テレビを各種取り揃えております。どんなテレビをお探しですか？例えば、インターネットに接続できるスマートテレビなどもありますよ。ค่ะ ทีวี แอล ซี ดี รุ่นใหม่ล่าสุดมีครบทุกแบบเลยค่ะ มองหาทีวีแบบไหนอยู่คะ ยกตัวอย่างเช่น สมาร์ททีวีที่เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้ก็มีนะคะ
実はおとといの雷でテレビが壊れてしまって、これを機会に新しいテレビを買おうと思っているんです。せっかくだから大画面の薄型テレビが欲しいな。คือว่าเมื่อวานซืนฟ้าผ่าทีวีเสียนะคะ ก็เลยถือโอกาสนี้ตั้งใจจะซื้อทีวีใหม่ ไหนๆแล้วก็อยากได้ทีวีจอแบนแบบจอใหญ่ๆไปเลยค่ะ
もし画面サイズにこだわるなら、こちらのごじゅうごインチのがおすすめですよ。ถ้าจะเน้นที่จอใหญ่ ขอแนะนำทีวีขนาด ห้าสิบห้า นิ้วจอนี้ค่ะ
うわー、大きいですね。うちのリビングに入るかな。ว้าว ใหญ่จังเลยนะคะ แต่ว่าใหญ่ขนาดนี้จะวางที่ห้องนั่งเล่นที่บ้านได้ไหมนะ
大きく見えますが、高さはちじゅっセンチ、幅ひゃくにじゅっセンチ、奥行きがたったよんセンチで大変コンパクトになっていますよ。ดูใหญ่ก็จริง แต่ออกแบบมากระทัดรัด ความสูง แปดสิบ เซนติเมตร ความกว้าง หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตร และความหนาเพียงแค่ สี่ เซนติเมตรเท่านั้นเองค่ะ
ああ、それなら大丈夫そうです。じゃあ、それをください。อ๋อ ถ้าแบบนั้นก็น่าจะได้อยู่ค่ะ ขอจอนั้นค่ะ
ありがとうございます。一緒にブルーレイレコーダーもいかがですか？ขอบคุณค่ะ รับเครื่องอัดบลูเรย์ไปด้วยไหมคะ
ブルーレイ何ですか？それは。บลูเรย์คืออะไรอะคะ
ディーブイディーと同じように動画が録画できるディスクのことです。ディーブイディーより大容量で高画質の動画が楽しめます。記憶容量がいっぱいでもうこれ以上録画できないという問題もこれで簡単に解決できますよ。เป็นแผ่นดิสก์ที่สามารถบันทึกภาพเคลื่อนไหวได้ เหมือนกับแผ่น ดี วี ดี ค่ะ สามารถเก็บข้อมูลได้เยอะกว่า และภาพเคลื่อนไหวความละเอียดสูงกว่าแผ่น ดี วี ดี ถ้าใช้เครื่องนี้ก็ไม่ต้องกังวลปัญหาที่หน่วยความจำเต็มไม่สามารถอัดภาพได้ค่ะ
สถานีวิทยุศึกษา
そうですか。番組の録画もできるんですか？เหรอคะ สามารถอัดวิดีโอได้ด้วยใช่ไหมคะ
もちろん、リモコンのこの赤いボタンを押すと、録画が始まります。同じようにストップボタンを押すと録画が終わります。ใช่ค่ะ ถ้ากดปุ่มสีแดงของรีโมทก็จะเริ่มอัดวิดีโอค่ะ ถ้ากดปุ่มหยุดก็จะหยุดการอัดค่ะ
そうですか。ブルーレイは便利そうですね。でも、今は必要ないので、また今度にします。丁寧に説明してくれてありがとう。では、今回はテレビだけということでお願いします。ฟังดูแล้วเป็นเครื่องที่สะดวกดีนะคะ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่จำเป็น ไว้ค่อยมาซื้อใหม่ก็แล้วกันค่ะ ขอบคุณที่ช่วยอธิบายอย่างละเอียดนะคะ ถ้าอย่างนั้นครั้งนี้ขอรับแค่ทีวีก็แล้วกันค่ะ
ต่อไปมาดูสำนวนที่น่าสนใจในบทสนทนากันนะคะ สำนวนแรก ลูกค้าพูดถึงทีวีที่จะซื้อใหม่ว่า คือว่าเมื่อวานซืน ฟ้าผ่าทีวีเสียนะคะ ก็เลยถือโอกาสนี้ตั้งใจจะซื้อทีวีใหม่
実は、おとといの雷でテレビが壊れてしまって、これを機会に新しいテレビを買おうと思っているんです。
จากประโยคนี้จะขอเปลี่ยนเป็น เพราะว่าทีวีเสีย ก็เลยถือโอกาสนี้ตั้งใจจะซื้อทีวีใหม่ เพื่อให้การอธิบายเข้าใจได้ง่ายนะคะ
テレビが壊れてしまったから、これを機会に新しいテレビを買おうと思っています。
テレビが壊れてしまったから、これを機会に新しいテレビを買おうと思っています。
จากประโยคนี้จะแนะนำการใช้โคเรโอคิไคนิแปลว่า ถือโอกาสนี้ โคเรแปลว่า นี่ ส่วนคิไคแปลว่า โอกาสค่ะ ใช้เมื่อมีเหตุอะไรสักอย่างเกิดขึ้น แล้วใช้โอกาสนั้นทำอะไรบางอย่าง ในบทสนทนา ทีวีของลูกค้า โดนฟ้าผ่าก็เลยเสีย เขาก็เลยจะใช้โอกาสนี้ ซื้อทีวีเปลี่ยนเป็นรุ่นใหม่เสียเลย ทีวีเสีย เทเลบิกะโควาเรมาชิตะ ในบทสนทนาใช้เป็นโควาเรเตชิมัตตะ ที่ใช้เป็นรูปเตชิมัตตะ เพราะผู้พูดรู้สึกเสียดายที่ทีวีเสีย การใช้กริยาเตชิมัตตะ เป็นการแสดงความรู้สึกเสียดายของผู้พูดนะคะ ส่วนซื้อทีวีใหม่新しいテレビを買いますในบทสนทนาใช้新しいテレビを買おうと思っていますที่ใช้เป็น買おうと思っていますเพราะเป็นการแสดงความตั้งใจของผู้พูดที่จะซื้อทีวีใหม่ ดูตัวอย่างประโยคอีกครั้งนะคะ เพราะว่าทีวีเสีย ก็เลยถือโอกาสนี้ตั้งใจจะซื้อทีวีใหม่
テレビが壊れてしまったから、これを機会に新しいテレビを買おうと思っています。テレビが壊れてしまったから、これを機会に新しいテレビを買おうと思っています。
เพราะว่าทุกคนมารวมกันครบแล้ว ก็เลยถือโอกาสนี้ถ่ายรูปด้วยกันทุกคน
みんなが集まったから、これを機会に全員で写真を撮りましょう。みんなが集まったから、これを機会に全員で写真を撮りましょう。
เพราะว่าไหนๆก็อยู่เมืองไทยแล้ว ก็เลยถือโอกาสนี้จะเรียนร้อยพวงมาลัย
せっかくタイに住んでいるんだから、これを機会に花輪の作り方を習おうと思っています。せっかくタイに住んでいるんだから、これを機会に花輪の作り方を習おうと思っています。
สำนวนต่อไป พนักงานขาย อธิบายการใช้รีโมทว่า ถ้ากดปุ่มสีแดงของรีโมทก็จะเริ่มอัดวิดีโอค่ะ
リモコンの赤いボタンを押すと、録画が始まります。
リモコンの赤いボタンを押すと、録画が始まります。
จากตัวอย่างประโยคจะนำการใช้โตะจากโอสุโตะมาอธิบายนะคะ ไวยากรณ์นี้จะอยู่ในโครงสร้างคำกริยารูปพจนานุกรม หรือรูปดิกฟอร์ม ตามด้วยโตะแปลว่า ถ้า หรือ พอ เป็นประโยคเงื่อนไขแสดงผลที่เกิดจากการกระทำหรือความจริงที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ ในบทสนทนาบอกว่า ถ้ากดปุ่มสีแดงของรีโมทก็จะเริ่มอัดวิดีโอ กดปุ่มสีแดงของรีโมท リモコンの赤いボタンを押しますทำ押しますให้เป็นกริยารูปพจนานุกรมก็จะเป็นโอสุแล้วตามด้วยโตะก็จะเป็นโอสุโตะถ้ากดปุ่มสีแดงของรีโมทส่วนเริ่มอัดวิดีโอก็คือโรคุกะกะฮาจิมาริมัสดูตัวอย่างประโยคอีกครั้งค่ะถ้ากดปุ่มสีแดงของรีโมทก็จะเริ่มอัดวิดีโอ
リモコンの赤いボタンを押すと、録画が始まります。リモコンの赤いボタンを押すと、録画が始まります。
ถ้าเลี้ยวซ้ายก็จะพบร้านขายดอกไม้
左に曲がると花屋があります。左に曲がると花屋があります。
ถ้าเปิดฝาตุ๊กตาก็จะออกมา
この蓋を開けると人形が出てきます。この蓋を開けると人形が出てきます。
ฟังบทสนทนาอีกครั้งนะคะいらっしゃいませ。
こんにちは。今は薄型テレビはどんなのがありますか？
当店は最新型の液晶テレビを各種取り揃えております。どんなテレビをお探しですか？例えば、インターネットに接続できるスマートテレビなどもありますよ。
実はおとといの雷でテレビが壊れてしまって、これを機会に新しいテレビを買おうと思っているんです。せっかくだから大画面の薄型テレビが欲しいなあ。
もし画面サイズにこだわるなら、こちらのごじゅうごインチのがおすすめですよ。
うわー、大きいですね。うちのリビングに入るかな。
大きく見えますが、高さはちじゅっセンチ、幅ひゃくにじゅっセンチ、奥行きがたったよんセンチで大変コンパクトになっていますよ。
ああ、それなら大丈夫そうです。じゃあ、それをください。
ありがとうございます。一緒にブルーレイレコーダーもいかがですか？
ブルーレイ？何ですか、それは。
ディーブイディーと同じように動画が録画できるディスクのことです。ディーブイディーより大容量で高画質の動画が楽しめます。記憶容量がいっぱいでもうこれ以上録画できないという問題もこれで簡単に解決できますよ。
そうですか。番組の録画もできるんですか？
もちろん、リモコンのこの赤いボタンを押すと録画が始まります。同じようにストップボタンを押すと録画が終わります。
そうですか。ブルーレイは便利そうですね。でも、今は必要ないので、また今度にします。丁寧に説明してくれてありがとう。では、今回はテレビだけということでお願いします。
สถานีวิทยุศึกษา
บทสนทนาที่สอง เรื่องร้านขายเครื่องใช้ไฟฟ้า ตอนที่หนึ่ง มาทำความรู้จักกับคำศัพท์กันก่อนค่ะ การจ่ายเงิน
お支払い、お支払い。
จ่ายแบบผ่อน
分割払い、分割払い。
จำนวนเงิน
金額、金額。
ดอกเบี้ย
利子、利子。
สุดท้ายแล้ว
結局、結局。
มีแต่
少し、少し。
รับทราบ
かしこまりました。かしこまりました。
การส่ง
配達、配達。
ส่งไปที่บ้าน
自宅配送、自宅配送。
รับบริการ
受けたまわる、受けたまわる。
มาจากคำเต็มว่า
受けたまわります。
ติดตั้ง
設置、設置。
บริการ
サービス、サービス。
การนำส่ง
お届け、お届け。
ทันที
すぐ、すぐ。
สภาพ
状態、状態。
ที่ต้องการ
希望、希望。
วันเวลา
日時、日時。
ฟังบทสนทนาที่สองกันเลยค่ะ お支払いはどうなさいますか？ただいまクレジットカードの分割払いのキャンペーン中で、お買い上げ金額がごパーセントオフになります。จะจ่ายเงินด้วยวิธีไหนคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นผ่อนโดยใช้บัตรเครดิต จะได้รับส่วนลด ห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
そうですか。でも、利子がついていたりして、結局は値段が一緒だったりしませんか？เหรอคะ แต่ว่าต้องจ่ายดอกเบี้ย สุดท้ายแล้วราคาก็เท่ากันหรือเปล่าคะ
そんなことはございません。ごパーセントオフに加えて、さらに利子ゼロパーセントで分割払いにすることができます。ไม่หรอกค่ะ จ่ายแบบผ่อน นอกจากจะได้ส่วนลด ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้ว ดอกเบี้ยยัง ศูนย์เปอร์เซ็นต์ อีกด้วยค่ะ
まさにいいこと尽くしですね。じゃあ、分割払いにします。มีแต่เรื่องดีๆทั้งนั้นเลยนะคะ ถ้าอย่างนั้นก็ขอจ่ายแบบผ่อนค่ะ
分割払いはじゅっかい、じゅうごかい、にじゅっかいから選ぶことができますよ。จ่ายแบบผ่อนเลือกได้เป็นผ่อน สิบ เดือน สิบห้า เดือน ยี่สิบ เดือนค่ะ
えーっと、じゅっかいの分割払いにしてください。うーん、ขอแบบสิบเดือนค่ะ
かしこまりました。では、こちらにサインをお願いします。ได้ค่ะ ช่วยเซ็นชื่อลงตรงนี้ด้วยค่ะ
あと、家まで送ってほしいんですけど、配達はできますか？อยากให้ส่งไปให้ที่บ้านด้วยค่ะ ช่วยส่งให้ได้ไหมคะ
はい。当店は自宅配送を無料で承っております。それから当店には設置サービスもございますよ。テクニカルスタッフがご自宅に商品をお届けして、すぐに使用できる状態にまでセットアップいたしますよ。เรารับบริการส่งไปให้ที่บ้านฟรีค่ะ และร้านของเรายังมีบริการติดตั้งให้ด้วยนะคะ มีเจ้าหน้าที่เทคนิคนำสินค้าไปส่งให้ที่บ้านท่าน และ set up ให้สามารถใช้งานได้ทันทีค่ะ
สถานีวิทยุศึกษา
そうですか。それは便利ですね。じゃあ、配達と設置のサービスをお願いします。อย่างนั้นหรือคะ สะดวกดีนะคะ ถ้าอย่างนั้นช่วยติดตั้งให้ด้วยค่ะ
かしこまりました。こちらの書類に住所と配達希望日時をご記入ください。ได้ค่ะ กรุณากรอกที่อยู่และวันเวลาที่ต้องการให้ส่งของลงในแบบฟอร์มนี้ด้วยค่ะ ต่อไปมาดูสำนวนที่น่าสนใจในบทสนทนากันนะคะ สำนวนแรก ลูกค้าพูดถึงเรื่องการชำระเงินว่า มีแต่เรื่องดีๆทั้งนั้นเลยนะคะ
まさにいいこと尽くしですね。まさにいいこと尽くしですね。
จากประโยคนี้จะแนะนำการใช้คำว่า มาสานิ แปลว่า จริงๆ อย่างแท้จริง อย่างถูกต้อง อย่างแน่นอน อย่างไม่ต้องสงสัย ใช้เมื่อรู้สึกว่าเรื่องนั้นเป็นอย่างนั้นจริง ในบทสนทนา พนักงานขายพูดถึงโปรโมชั่นผ่อน โดยใช้บัตรเครดิต ซึ่งลูกค้าเห็นว่ามีแต่เรื่องดีๆ いいこと尽くしですดูตัวอย่างอีกครั้งนะคะ มีแต่เรื่องดีๆทั้งนั้น
まさにいいこと尽くしです。まさにいいこと尽くしです。
ยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวจริงๆ
それはまさに一石二鳥です。それはまさに一石二鳥です。
นี่เป็นปัญหาที่ควรแก้ไขทันทีจริงๆ
これはまさにすぐ解決するべき問題です。これはまさにすぐ解決するべき問題です。
สำนวนต่อไปค่ะ พนักงานขายพูดถึงการแบ่งจ่ายเงินว่า จ่ายแบบผ่อน เลือกได้เป็นผ่อน สิบ เดือน สิบห้า เดือน ยี่สิบ เดือนค่ะ
分割払いはじゅっかい、じゅうごかい、にじゅっかいから選ぶことができますよ。分割払いはじゅっかい、じゅうごかい、にじゅっかいから選ぶことができますよ。
จากประโยคนี้จะแนะนำการใช้รูปประโยค คำนาม から選ぶことができます แปลว่า เลือกได้จากคำนามที่มีหลายชนิดให้เลือก ในบทสนทนา พนักงานขายพูดถึงการแบ่งจ่ายเงินว่า มีการแบ่งจ่ายแบบ สิบ เดือน สิบห้า เดือน ยี่สิบ เดือนให้เลือกได้ ดูตัวอย่างอีกครั้งนะคะ จ่ายแบบผ่อน เลือกได้เป็นผ่อน สิบ เดือน สิบห้า เดือน ยี่สิบ เดือน
分割払いはじゅっかい、じゅうごかい、にじゅっかいから選ぶことができます。
分割払いはじゅっかい、じゅうごかい、にじゅっかいから選ぶことができます。
ไอศกรีมเลือกได้จากสามรสชาติได้แก่ สตรอเบอรี่ วานิลา ทุเรียน
アイスクリームはストロベリー、バニラ、ドリアンのさん種類から選ぶことができます。アイスクリームはストロベリー、バニラ、ドリアンのさん種類から選ぶことができます。
เครื่องดื่มเลือกได้จากสี่ชนิดนี้
お飲み物はこちらのよん種類から選ぶことができます。お飲み物はこちらのよん種類から選ぶことができます。
ฟังบทสนทนากันอีกครั้งนะคะ お支払いはどうなさいますか？ただいまクレジットカードの分割払いのキャンペーン中で、お買い上げ金額がごパーセントオフになります。
そうですか？でも、利子がついていたりして、結局は値段が一緒だったりしませんか？
そんなことはございません。ごパーセントオフに加えて、さらに利子ゼロパーセントで分割払いにすることができます。
まさにいいこと尽くしですね。じゃあ、分割払いにします。
分割払いはじゅっかい、じゅうごかい、にじゅっかいから選ぶことができますよ。
えーっと、じゅっかいの分割払いにしてください。
かしこまりました。では、こちらにサインをお願いします。
あと、家まで送ってほしいんですけど、配達はできますか？
はい、当店は自宅配送を無料で承っております。それから当店には設置サービスもございますよ。テクニカルスタッフがご自宅に商品をお届けして、すぐに使用できる状態にまでセットアップいたしますよ。
そうですか。それは便利ですね。じゃあ、配達と設置のサービスをお願いします。
かしこまりました。こちらの書類に住所と配達希望日時をご記入ください。
สถานีวิทยุศึกษา
ชาวญี่ปุ่นนิยมเรียกเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ใช้ในบ้านว่า คาเดง ซึ่งย่อมาจากคาเทโยเดงคิเซฮิง ซึ่งแปลว่าผลิตภัณฑ์เครื่องใช้ไฟฟ้าสำหรับครัวเรือนนั่นเอง คาเดงนี้จะเรียกรวมถึง แอร์คอนดิชั่น เครื่องซักผ้า เครื่องดูดฝุ่น เตารีด เครื่องใช้ไฟฟ้าในครัว เช่น ตู้เย็น เครื่องไมโครเวฟ รวมไปถึงอุปกรณ์มัลติมีเดีย เช่น กล้อง ทีวี เครื่องเล่นวิดีโอ ดี วี ดี วิทยุ และคอมพิวเตอร์ เป็นต้น คุณผู้ฟังคะ สำหรับวันนี้ เวลาของรายการได้หมดลงแล้ว พบกับดิฉันปานเสกอาทรธุรสุข และคุณชโลธรเลี้ยวชวลิตในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ さようなら。
สโยนาระ